สวัสดีค่ะ พบกับรายการไหนเม้าท์ซิ วันนี้เรามี
ผลิตภัณฑ์ดี
ถูกต้องชื่อว่าแอมเทราค่ะ หรือเรียกชื่อก็คือชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยแอมเทรา
ๆอืม
Perfume Body Lotion เป็นโลชั่นเนื้อเซรั่ม
ชั่นน้ำหอม ใช่รสชาติน้ำหอมหอมมาก
หอมมากหอมแบบ
หอมหวาน
ระดับ counter brand
เออแบบ
ใครที่ชอบแบบกลิ่นอะไรหวาน
หวานดอกไม้หรูหราหมาเห่า
ใช่เป็นแบบสาวหวานคือจะชอบมากและอีกอย่างคือจะบอกว่าหอมติดทนนานทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันก็คือกลิ่นยังอยู่
อืม อืม ใช่
ก็คือชอบแบบเนี่ยอย่างที่เราเคย test ไปแล้วแหละในหลายๆรายการเนาะที่เราทำไปเราก็รู้สึกว่าอย่างรายการไหนมอซีอย่างเงี้ยเทปแรกที่แอมเทรามา
ใช่
เรา test ไปครั้งหนึ่งกับโฟกัสแล้วคือแบบถ่ายตั้งแต่เช้าเย็นกลิ่นยังอยู่
เป็นยังไง เออเออจริงแล้วเนี่ยนั่งทำงานในออฟฟิศนะเราไม่ได้ทาแต่เราได้กลิ่นเนี้ยหอมคุ้มออฟฟิศเวอร์เออก็ว่าแบบกลิ่นอะไรวะหอมหอมหวานมาก
ทั้งวันใช่ปะ เนี่ย หอมแบบหอมจริงหอมแบบไม่ได้จกตาทุกคน
อืม ดูทุกคนดูเนื้อเซรั่มนะคะ อุ๊ย อุ๊ยเนื้อบางเบาอ่ะ
ใช่ เขาบอกว่าเป็นเนื้อเซรั่ม
เออเหมือนเนื้อเซรั่มจริงแล้วดูอุ๊ยทานิดเดียวเธอแขนฉันใหญ่นะแต่ปาดได้ทั้งแขนนะ
ใช่ <laughs> อีกอย่างคืออย่างที่บอกว่าเราอ่ะเป็นชะนีที่มีขนเยอะจะไม่ชอบใช้โลชั่นอะไรที่
อืม
ติดขน
เหนียว อืม
แต่อันเนี้ยคือไม่ติดขนนะคะแล้วก็ซึมซาบไวมากอีกอย่างคือน้องเขามีคุณสมบัติปกป้องแสง UV ด้วย
อืม
เพราะทุกวันนี้เนี่ย โลชั่นน้ำหอมเนี่ยจะไม่ค่อยมีกันแดด
อืม
แต่ทุกวันนี้ควรจะมีนะคะคุณพี่เพราะว่า
แดดแรงมากค่ะ
ถูกประเทศไทยก็คือร้อนร้อนมากร้อนที่สุด
ร้อน number one
มายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแอมเทียร่าค่ะ
เออ
Perfume Body Lotion นะคะตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่
500 บาท 590
590 บาท ถ้าสั่งซื้อที่ผ่านทาง LINE แอดข้างล่างนะคะพิมพ์ว่าแอดมาดามเม้าท์
อืม อย่าลืมเติมแอดนะคะ
ใช่จากราคา590 บาทลดไปเลยจุกๆอยู่ที่
490 บาท
พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศเลยจ้า
คุ้มมากลดตั้ง100อ่ะเธอ
ลดจริงเขาบอกว่าถ้าแบบว่ายิ่งทักมาซื้อเยอะเงี้ยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ลดเยอะมากขึ้น
อืม ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะส่งฟรี
ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแอมเชราค่ะสวัสดีค่ะพบกับรายการไหนเม้าท์ซิ
อืม
วันนี้เรามี2ข่าวมาเล่าสู่กันฟังว่างี้ดีกว่าข่าวแรกเนี่ยก็เป็นข่าว
อืม
Talk of the Town
อืม
ของอาทิตย์
อาทิตย์นี้
ของอาทิตย์นี้เลยก็คือเรื่องของพี่เวียกับเบลล่านั่นเอง
อืม
ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องของคู่รักสุดหวานอย่างหมากคิมค่ะเรามาเริ่มที่เรื่องแรกก่อนขอเป็นเรื่องของพี่เวียกับเบลล่าละกันเนาะก็คือหลังจากที่มีพิธีกรชื่อดังอย่างพี่บอยช่องวันเนี่ยออกมาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งเวียและเบลล่าได้เลิกลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วปิดฉากรัก9ปีแล้วซึ่งทำเอาวงการบันเทิงเนี่ยช็อกกันสนั่นหวั่นไหวทั้งแฟนคลับเองทั้งตัวเพื่อนพี่น้องในวงการด้วยเนาะหลายคนก็แบบตั้งข้อสงสัยว่าเลิกกันแต่เมื่อไหร่เลิกกันได้ยังไงสาเหตุเพราะอะไรมีมือที่3หรือเปล่า
อืม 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 อืม
เรื่องนี้เนี่ยทั้งคู่ทั้งตัวเวียและเบลล่าเองเนี่ยยังไม่ได้มีใครออกมาพูดอะไรเลยค่ะ ต่อมาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร พอทุกคนเริ่มรับรู้ข่าวสารนี้มากขึ้นเนี่ย ก็เริ่มมีความสนใจแล้วก็ไปขุดหาว่าแบบอ่ะมันอะไรยังไง
อืม อืม
แล้วก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งไปเจอโพสต์หนึ่งของเพจเช่ารถค่ะ ซึ่งเพจเช่ารถต้องเล่าก่อนว่าเพจเช่ารถเนี่ยเขาได้โพสต์
อืม
ขอบคุณพี่เวียกับเบลล่าที่ไปเช่ารถของเขา
อืม
ที่จังหวัดน่านนั่นเอง ซึ่งเขาว่าโพสต์ขอบคุณว่าขอบคุณคุณเวียและคุณเบลล่าที่มาแบบใช้บริการอะไรอย่างนี้
มาเช่าอื ม
เขาอะโพสต์ก่อนที่จะมีข่าวว่าทั้งคู่เลิกกัน แต่ข่าวที่ทั้งคู่เลิกกันไม่ได้หมายความว่าเขาเพิ่งเลิกกันนะ แต่คือเขาเลิกกันมาสักพักแล้ว
อืม อืม
ทีนี้ชาวเน็ตค่ะ ก็เลยไปจับโป๊ะว่าสรุปใครโป๊ะกันแน่ เพจเช่ารถโป๊ะหรอที่บอกว่าเวียไปกับเบลล่า
อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยเบลล่าไม่ได้ไปด้วยนะในทริปนั้นอะไรแบบนี้
อืม
ทีนี้เนี่ยก็เลยมีคนโยงค่ะ ไปหาน้องพระพายรมิดานั่นเอง นักแสดงสาวหน้าใหม่ของช่อง 7ว่าน้องนั่นแหละคือสาวปริศนาที่ไปเช่ารถกับพี่เวีย
อืม
เพราะว่าเขาเรียกพนักงานที่เช่ารถเนี่ยเขาถามว่าเหมือนคนนั้นน่าเหมือนดาราจังเลย ใช่เวียร์ศุกลวัฒน์หรือเปล่า
อืม
แล้วพี่เขามากับใครล่ะแล้ว
อืมผู้หญิงสวย
ใช่เด็กเช่ารถก็บอกว่ามากับผู้หญิงคนนึงสวยมากเลย แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเบลล่า
อืม
คนก็เลยจับโยงไปพอทีนี้เหมือนเรื่องก็ไปเข้าหูทางผู้จัดการทางค่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ออกมาชี้แจงว่าเขาอะไม่ได้ไปกับพี่เวียนะน้องพระพายอะเขาบอกว่าพร้อมมีหลักฐานชี้แจงเรื่องไฟบินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไปกับพี่เวียแน่นอน
อืม อืม
แต่คนอะที่คนจับโยงเพราะว่าเขาเล่นละครเรื่องล่าสุดกับพี่เวียนั่นเองใช่แล้วก็มีต่อมามีผู้จัดการของเบลล่า
อืม อืม
ออกมาโพสต์ชี้แจงค่ะ ประมาณว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยอยากให้ฟังจากปากของทั้งคู่เองดีกว่า ไม่อยากออกมาพูดแทนหรือไม่อยากให้ใครด่วนสรุปเรื่องนี้ เพราะว่า อยากให้เกียรติทั้งคู่อยากให้แบบเป็นสิทธิ์ของเขาอะเราควรเคารพในสิทธิ์ของเขามากกว่า
อ่า อืมซึ่งเรื่องราวมันเป็นไปแบบนี้นะคะ โดยล่าสุดเนี่ยมีชาวเน็ตแชร์ภาพสนั่นโซเชียลว่าทั้งคู่เนี่ยยังนั่งกินซุกี้ด้วยกันอยู่เลยหลังมีคนเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าเมื่อต้นเดือนเนี่ยยังไปกินซุกี้แถวพระรามเก้าด้วยกันอยู่เลยค่ะเมื่อวันที่9เดือนนี้เลยจนเป็นที่น่าสงสัยว่าโมเมนต์หวานของคู่แบบเนี้ยน่ะเราทั้งคู่น่ะไปเลิกกันตอนไหนเขายังไปกินด้วยกันอยู่เลยหวานๆ
อืม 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 ใช่เขาบอกยังไงก็ตามค่ะ
เออ
วันนี้เนี่ยสดๆร้อนเลยก็คือวันที่
อืม
30 พฤศจิกายนเนี่ยสาวเบลล่าราณีมีกำหนดออกงานอีเวนต์ในงานพิธีเปิดศูนย์การค้าที่เซ็นทรัลอยุธยา เวลาประมาณ 4 โมงเย็นค่ะจนถึง 6 โมงเย็นคาดว่าสาวเบลล่าเนี่ยน่าจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นเลิกรากับแฟนหนุ่มอย่างพี่เวียเป็นครั้งแรก
อืม
ซึ่งสื่อมวลชนเนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆ ซึ่งไม่ว่าจะไกลแค่ไหนฉันก็จะไป
ก็จะไป
ฉันก็จะไปเอาข่าวนี้มาให้ได้
เราก็จะไป เออ
ซึ่ง หลังจากที่ได้สอบถามพี่ๆสื่อมวลชนของช่องอื่นๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไปกันเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็
อืม ไปเหมือนกัน ใช่
คาดการณ์ว่าสาวเบลล่าเนี่ยน่าจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แต่ก็เผื่อใจไว้อีกอึดใจนึงคือเผื่อว่าเขาอาจจะไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้หนึ่งคือเบลล่าเป็นผู้หญิงด้วยเขาจะมาแบบมาพูดเรื่องรักๆเลิกๆอ่ะ
อืม อืม อืม
มันไม่น่าจะคนไม่น่าจะอินกับอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ก็ต้องรอดูว่าสรุปแล้วเนี่ยเลิกจริงหรือเลิกปลอมหรือว่าแค่งอนกันเฉยๆหลายคนก็แบบแค่งอนกันก็พอ
หรือไม่ก็อาจจะแค่คิดไปเอง
เออ
ข่าวมาจากไหนงง
จริง
เออ
ก็เหมือนที่ คุณแม่มดดำบอกว่าไม่เชื่อว่าทั้งคู่เลิกกันเพราะว่าไปถามคนใกล้ชิดของเบลล่าคนที่ไปถ้ำนาคากับเบลล่าเนี่ยเขาบอกเบลล่าไม่ได้มีอาการโศกเศร้าเสียใจอะไรเลยอีกอย่างหนึ่งพี่ป้อมวินิตช่างแต่งหน้ามือทองคือคนสนิทของน้องเบลล่าเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ยังดูแบบยังเห็นเขาก็ยังคุยกันอยู่
อืม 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 เป็นปกติอืม
เขาก็ยังคุยกันอยู่นะก็ไม่ได้ดูเหมือนว่าเขาจะเลิกรากันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบนั่นแหละมันต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
อืม อืมใช่ก็ต้องรอไป
มาที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะชุ่มชื้นหัวใจหน่อย
อืมเรื่องความรักหวาน
ก็คือเรื่องของ สาวคิมเบอร์รี่กับหมากปริญนั่นเองค่ะหลังจากหนุ่มหมากปริญเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเขาเนี่ยพร้อมแต่งทุกวันเขาพร้อมแต่งทุกวันแล้วเขาก็มีฤกษ์ในใจเขาอยู่แล้วรอแค่ฝ่ายหญิงพร้อมซึ่งทีนี้ค่ะเมื่อวานค่ะพี่ๆสื่อมวลชนได้มีโอกาสไปเจอสาวคิมเบอร์รี่ที่งาน
ๆจ้ะ อืม อืม อืม
Smooth E ค่ะครบรอบ 29 ปีนั่นเองซึ่งงานนี้ก็เลยได้มีโอกาสถามสาวคิมว่าสรุปยังไงเมื่อฝ่ายชายเขาให้สัมมาอย่างนั้นต้องบอกก่อนว่าท่าทีของสาวคิมเนี่ยค่อนข้างจะเขินอายแล้วก็ไม่รู้จะตอบอะไรสาวคิมยังมีการถามว่างานที่แล้วพี่หมากเขาตอบว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะน้องดูเขินมาก
ซึ่งก่อนเริ่มงานนะคะได้ให้สื่อมวลชนเนี่ยสัมภาษณ์เปิดใจถึงกระแสเตรียมแต่งงานหลังจากแฟนหนุ่มหมากปริญเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าเลิกแต่งงานในใจแล้วคิมเนี่ยคะบอกว่าก็สบายค่ะช่วงโควิดเอาจริงๆก็ถือว่าได้ดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะได้ทบทวนเรื่องชีวิตเรื่องส่วนตัวเรื่องสุขภาพตอนที่กักตัวก็ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะมากค่ะแต่พอคลายล็อกดาวน์ก็ได้ไปเที่ยวบ้างค่ะไปทีนึงก็ไปยาวเลยค่ะ
อืม
มาถามต่อนะคะว่าทริปต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยทะเลหวานเลย
อืม
สาวคิมนะคะก็บอกว่าก็ดีค่ะเป็นทริปที่ happy มากเลยฟ้าฝนเป็นใจมากไม่ค่อยเจอฝนตกเลยโรงแรมทุกอย่างก็ต้อนรับดีมาก
อืม
อย่างนี้นะคะคนก็เลยมองว่าเป็นคู่รักภาคพื้นทะเลไปแล้ว
คู่รักภาคพื้นทะเลอืม
สาวคิมบอกว่าจริงเหรอคะเพราะหัวเราะฮิน่ารัก
อืมเขินมีความเขินอาย
แล้วบอกแต่ว่าก็เราไม่รู้จะไปไหนจริงๆก็ชอบภูเขาด้วยค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ไปทะเลนานแล้วแล้วพี่หมากเขาก็อยากขับรถแล้วก็ไม่เคยขับรถทางใต้เลยเขาก็เลยชวนว่าอยากขับรถไปใต้เราก็เลยโอเคตามใจนักข่าวถามว่าเขินไหมที่มีคนชมแบบนั้นสาวคิมบอกว่ารู้สึกเป็นเอเรียลพร้อมหัวเราะ
อืม อืมอืม
จริงๆเราก็เที่ยวกันหลายที่อยู่ค่ะตอนนี้ก็เที่ยวประเทศไทย
อืม เขาบอกตอนนี้เที่ยวประเทศไทยไปก่อนยังไม่มีโอกาสบินไปที่ไห แล้วบอกว่าทะเลเนี่ยสวยมากๆ เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่แบบไม่มีมรสุมด้วย ก็รู้สึกว่าทะเลสวยและสะอาดมาก
อืม
พี่นักข่าวก็เลยชงต่อว่าเป็นทริปฉลองครบรอบ 8 ปีเลยใช่ไหม
อืม
เขาบอกใช่ค่ะ ตั้งใจอย่างนั้น มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ก็เอา
บรรยากาศคลิป
บรรยากาศคลิปแล้วก็คำสัมภาษณ์แล้วก็โมเมนต์แบบเขินๆอายๆตัวบิดสัมไปเขินไปให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะยังไงไปดูคลิปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็ดีค่ะสบายดีอะค่ะคิดถึงพี่ๆทุกคนนะคะ
อืม เรามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงคือเพราะช่วงโควิดมันกักตัวเนอะมันกินอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็เอาจริงๆนะมันก็ถือว่า ได้ดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็ได้ทบทวนทั้งเรื่องแบบเรื่องชีวิตเรื่องส่วนตัวเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอตอนที่กักตัวใช่ไหมคิมก็ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะมากค่ะ
เขาไปเที่ยวบ่อยด้วยป่ะคะมันเลยแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไหว
แต่พอ คลายล็อกดาวน์ก็ได้ไปเที่ยว ได้ไปเที่ยวบ้างค่ะแล้วไปทีนึงไปยาวเลย
อืม
เออเป็นไงบ้างคะทริปต่างๆที่ผ่านมาทะเลหวาน
เออ เออ
ดีค่ะ
รีบพักพื้นทะเลเป็นไงบ้างคะเล่าหน่อยทีม
ก็ดีอะค่ะ <laughs> ดีดีเป็นทริปที่ happy มากเลยอะค่ะคือ ฟ้าฝนอะไรทุกอย่างคือเป็นใจมากแบบไม่ค่อยเจอฝนตกเลยอะค่ะแล้วก็โรงแรมทุกอย่างก็คือตอบรับเอ้ยแบบเขาเรียกว่าต้อนรับดีมาก
เราก็สาด moment แข่งกัน ทั้งพี่คิมทั้งพี่หมากแล้วก็ ทั้งคู่ก็คือแข่งกันเลยใช่ไหมสาด moment กันจนทะเลไอ้นี่เลย
ทะเลหวานไปเลย
ไม่รู้
ทะเลหวานไปเลย
จริงๆคนมองว่าเราเป็นคู่รักภาคพื้นทะเลไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช่เพราะเราไปทุกเกาะเลยเราไปเปิดประเทศก็ไปเปิดเจอไม่ก็ทุกที่
เราไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
เราชอบทะเล
<laughs> ก็ จริงๆก็ชอบเขาด้วยค่ะแต่ว่า
อ่า
ชอบเขาก็คือ
ชอบเขา
อยากภูเขาใช่ไหมอย่างหมากเขา
หมาก
ภูเขาภูเขา
ชอบภูเขาเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
ชอบภูเขาด้วยค่ะแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้ไปทะเลนานแล้วด้วยค่ะแล้วก็ พี่หมากคือเขาอยากขับรถ
อ่า
แล้วก็ไม่เคยขับรถไปทางใต้เลยค่ะเขาก็เลยชวนว่าแบบเอออยากขับรถไปใต้ เราก็เลยแบบอ้าวโอเคงั้นก็ตามใจ
คำว่าแบบว่าคู่รักภาคพื้นทะเลอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเขินไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง ที่คนแบบยกอันนี้ให้เราเลย
หรอ รู้สึกเป็นแอเรียลอะ
เออ
<laughs> ต้องมีภาพประกอบแล้ว ไม่ค่ะก็จริงๆเราก็เที่ยวกันหลายที่อยู่อะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เที่ยวประเทศไทยไปก่อนนะคะเพราะว่าก็ยังไม่มีโอกาสบินไปไหน
จริง จริงๆรู้สึกไงบ้างพอเราไปเหมือนมันเป็นที่ที่เพิ่งเปิดเพราะว่าปิดมานานแล้วพอไม่ได้เห็นความสวยธรรมชาติเราเป็นไงบ้าง
ทะเลสวยมากค่ะคือเรารู้สึกว่าแบบเออมันเป็นภาพมันเป็นช่วงจังหวะที่แบบเออตอนช่วงนั้นไม่มีมรสุมด้วยค่ะก็รู้สึกว่าทะเลแบบสวยแล้วก็สะอาดเคลียร์มากค่ะ
อันนี้จัดทริปเพื่อมันจะไปฉลอง8 ปีของเราเลยไหมคะให้มันตรงวัน
อันนี้คือ ใช่ค่ะตั้งใจอย่างนั้นค่ะ
8 ปีที่ผ่านมา
อืม
เป็นไงคะเรามี
เป็นแปลกดี
moment คิดไหมคะว่าจะแบบขอแต่งงานแน
เออมีเซอร์ไพรส์ไหมอะไรอย่างเงี้ยลุ้นไหม
่ feeling มันได้ไหมตอนนั้น
ถ้าถามความรู้สึกจริงๆนะ มันมีบางแว็บ
อ่า คือมีระแวง
ไม่ว่า
มันมีแบบ ไม่ได้เตรียมชุดอะไรสวยไว้เลยนะอะไร
แต่ชุดก็สวยอยู่นะ
เออก็เต็มทุกวันนะ
หรอ ไม่นะแต่คือแบบพอจบวันก็คือเราก็ใส่ชุดแบบดินเนอร์สบายๆไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
แต่แว็บไหน
เออ
แล้วพอเรารู้สึกแวบขึ้นมาแล้วเราจัดการยังไง
อะที่แบบคิดอะ
แล้วก็คิดว่าคงไม่อ่ะคงไม่หรอก
แต่อีกใจหนึ่งก็หรือจะเป็นไปได้
แอบลุ้น
นิดนึง
อ่ะในเมื่อใจเราคิดว่าทริปนี้มันอาจจะมีแวบๆเราได้มีเตรียมอะไรก่อนหน้านั้นป่ะเตรียมความพร้อมแค่ไหน
แต่งหน้าไว้ทุกวันเลย
ไม่ได้
ไปรู้สึกที่ทริปหรือว่ารู้สึกก่อนไป
รู้สึกในทริป
อ่า
moment ไหน
เออคือ moment
ที่
เพราะอะไรเพราะว่ามันทุกอย่างมันดีไปหมดเหรอหรือว่า
ใช่แบบมันแบบโอ้โหคือไม่รู้ว่าโรงแรมคือแบบเหมือน ผลักบอกว่าขอนะขอนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาจัดให้หมดเลยใช่ไหมโรงแรมแบบเหนือความ
ช็อตที่วาง
โรงแรมจัดดีมาก
คาดหมายของเรา
ช็อตที่วางหินเป็นรูป
ค่ะ
MK อะไรอย่างงี้ตอนนั้นปะ
ใช่ใช่คือทุกอย่างเลยเอาจริงๆคือรู้สึกตอนที่แบบ ที่พะงันนะคะจะจบทริปแล้วอันนั้นน่ะคือโรงแรมของเขาน่ารักมากเลยอะค่ะเขาจัด มีเป็นแบบให้ดูมีเป็น cinema ด้วยให้นั่งดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้เป็นการเตรียมของพี่หมากแต่แบบเป็นทางโรงแรมจัดเตรียมให้เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้ว
ภาพทุกอย่างคือโรงแรมค่ะ
แล้วถ้าสมมติวันนั้นมันมีแบบพิเศษขึ้นมาจริงๆเราก็ yes เลยไหมคะ
มีความพร้อมแค่ไหนเรามีความพร้อมแค่ไหนถ้ามันต้องเกิด moment นั้นขึ้นมา
เออณจุดนั้น
ก็
ก็ได้
ก็นั่นแหละค่ะที่รู้สึกก็คือรู้สึกนิดนึงเพราะว่าเราก็เอ๊ะว่าเออมันคงยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็แซวพี่หมากเหมือนกันว่าแบบขอแต่งงานปะเนี่ย
<laughs> บอกว่าอืมก็แซวค่ะ
แต่พี่หมากก็บอกว่า แหวกเขาก็มีแว็บในหัวมาเหมือนกันแต่เหมือนเบรกตัวเอง
เออใช่
ได้คุยกันไหมจริงๆได้
จะต่อยังไงดีเนี่ย
เหมือนหมากเขาบอกว่ามันมีหลายครั้งแล้วที่เขาคิดอยากจะทำขอ
คุยเรื่องนี้กันไหม
หรอ
แต่งงานอะไรแบบนี้แต่ว่ามันติดอะไรบางอย่างมันก็เลยผ่านมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเออคิมมีคิดบ้างไหมว่าเออมันจะถึง
ค่ะ
อ๋อเขาบอกว่าอยู่ๆคุณดิวโทรมาเบรก
เวลา
ใช่ <laughs> ด้วย ด้วยค่ะพี่ดิวก็ คิวแกแบบว่าขอแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนคือเข้าใจว่าเป็นเราแล้วช่วงนั้นคือมีข่าวด้วย ว่าใครสักคนนึงจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนก็เลยถามเรากันหมดแล้วว่ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ก็เลยเป็นชนวนว่าอย่าเพิ่งกัน โดนเบรกไว้ก่อนอย่างเงี้ยหรอ
ก็ไม่รู้อะค่ะ <laughs> อ่ะไม่รู้ไม่รู้จริง
แล้วจริงๆ จริงๆคิมพร้อมหรือยังล่ะตัวคิม
ตัวคิมเอง
ๆพร้อมไหมเหรอคะคิดว่าแบบอีกขอเวลาอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ เราต้อง
แต่พี่หมากเขาให้2 ปี
อ่า
เขาบอกว่า2 ปีเขาทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างทุกอย่างโอเคเริ่มเลย
ค่ะ
ช้าไปไหมช้าไปไหม
เริ่มเลย
อ่า
2 ปีสำหรับเรานานไหม2 ปีถ้าพี่หมากบอก
ไม่นานนะคะทุกวันนี้คือปีหนึ่งผ่านไปแบบ
เออ
เร็วมากค่ะอืม
2 ปี
แต่ได้อ่านข่าวที่เขาให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
เออเขาสัมภาษณ์ล่าสุดเหมือนเขาพร้อมที่จะแต่งตลอดเวลา
คือ เขาก็พูดไปเรื่อย เขาพูดไปเรื่อย
คิมรู้ไหมว่าคิมเขินอยู่
ฮะ
คิมเขินอยู่สายตา
เขาพูดไปเรื่อย
เขาพูดจริงจังแหละแต่แบบว่า
เออเขาพูดจริงจังนะ
พูดไปเรื่อย
ได้อยากให้เป็นปีหน้า
ใจเย็น
กดดันไหมกดดันไหมมีแต่คนแบบลุ้นเชียร์อยากให้เราแต่ง
เออทุกคน
ก็คือเอาจริงๆนะคือไม่ว่าจะเจอใครทุกวันคือโดดมีคำถามทุกวันเลยอะค่ะใช่
ก็ถาม แต่งงาน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆในแก๊งเป็นไงบ้างเพื่อนเพื่อน
กับย่าได้คุยไหมกับย่า
เอาระหว่างคู่เรากับคู่เขา
คู่ไหนคู่ไหนจะไปก่อน
ตอนนี้คือเบียดกันอยู่สองคู่
ไม่รู้อ่ะเราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ
ไอที่บอกว่าแบบซุ่มดูเลิกนี่คือจริงไม่จริง
ไม่จริง <laughs> ไม่จริงยังไม่ได้ดูฤกษ์เลยค่ะ
ก็คือยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นใช่ไหม
ยังค่ะคือถ้ามันรู้สึกว่าใช่แล้วอะไรเงี้ยเราน่าจะบอกแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน พอได้ดูคลิปแล้วเขิน
เขินมีคนเขิน
เขินมากเขินที่สุด
เออ
ต้องบอกว่าดูแบบก็พร้อมแหละ ดูเหมือนคิมก็พร้อมแล้ว แล้วฝั่งพี่หมากก็พร้อมแล้ว แต่เหมือนทั้งคู่แบบด้วยหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะแบบติดเรื่องคิว
อืม
อย่างที่เหมือนที่ได้ดูคลิปไปว่าพี่นักข่าวว่ามีแบบแวบๆไหมไปเที่ยวเราแบบพี่หมากเขาจะคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ยคิมบอกว่าเอาตามความรู้สึกจริงๆแบบไม่แอปอะก็คือคิด
เออ เออ อืม
ว่ามันต้องมี แต่คือพอเหมือนจะแบบได้จังหวะแล้วก็เหมือนจะมีคนมาขัดอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เหมือนมีคนมาถามว่าคนใกล้ชิดค่ะ ก็มาถามว่าคิมเธอขอแล้วหรออะไรเงี้ย
อืม
รูปที่ถ่ายคู่กันที่ทะเลที่ภูเขาอ่ะ
เออเออเออเหมือนมาก
นั่นแหละก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยขอแล้วหรอคู่นี้อะไรเงี้ยคิมบอกยังไม่ขอนะเขายังไม่ได้ขอ
อืม
แล้วก็มีโดนแซวว่าแบบอย่างนี้ต้องเตรียมตัวต้องแต่งหน้าแต่งตัวให้สวยทุกวันเลยไหมเพื่อจะได้พร้อมนางก็บอกก็ไม่นะ
เออ อืม
ก็สวยอยู่แล้วปะ
อืม
นั่นแหละ
หน้าสดก็สวย
จริง
โอ้ย
แบบยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทั้งคู่อ่ะจะ
อืม
มันต้องมีโมเมนต์นี้เราเชื่อ
มีเร็วๆนี้แหละฉันว่า
ไม่รู้ว่าคู่หมากคิมก่อนหรือว่าจะเป็นแบร์กับน้องยาย่าก่อน
เออคบนานทั้งคู่เหมือนกันนะ
ใช่เขาก็มีแซวเหมือนกันว่าแบบคู่เราเพื่อนรักกันเนี่ยคู่กันสองคู่คู่ไหนจะคุกเข่าก่อนกันคิมเบอร์รี่ก็แบบอึกอักอึกอัก
อืม อืม
คิมก็ไม่รู้
แต่ฉันว่าคู่หมากคิมน่าลุ้น
ใช่ แล้วก็มีแซวเรื่องเรือนหออะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกยังไม่ใช่
อืม อืม
ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปสำหรับแฟนคลับของคู่นี้เนาะหมากคิมเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้พี่หมาก
จ้ะ ในการทำเซอร์ไพรส์โอเค
จริง พวกเราก็จะรอดูโมเมนต์นั้นอยู่นะคะเรื่องราวของวันนี้ก็เป็นคู่รักของทั้งคู่แล้วกันคู่หนึ่งก็รอฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่าอีกคู่หนึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะขอ
จ้า รักอืม เออ เมื่อไหร่โอเค
วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็ฝากแอมเทรา Perfume Body Lotion ไว้ด้วยนะคะใครที่ชอบแบบอะไรหอมๆเนี่ย
อืม อืมโลชั่นเนื้อน้ำหอมเนื้อเซรั่มติดทนไม่ติดขนอ่า
ใช้ ใช่ ซึมซาบเร็วใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงผู้ชายจะไม่ค่อยชอบใช้ครีมที่เหนียวๆ
ใช่
อันเนี้ยไม่เหนียวแน่นอนแล้วก็ซึมซาบ
อืม
ต่อผิว ได้รวดเร็วด้วยค่ะ
ก็คือใช้ได้ทั้งเพศหญิงเพศชาย
ใช่อ่ะก็ฝากน้องไว้ด้วยนะคะจากราคาเต็มเนี่ย590
อืม
บาทถ้าบอกว่ามาจากรายการไหนเมาซีลดไปเลย
เหลือ490 บาทพร้อมส่งฟรีไปเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากรายการไหนเมาซีด้วยนะคะมีทุกวันอังคารและวันพฤหัสค่ะเวลา 5 โมงเย็นค่ะติดตามพวกเราได้ที่แฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์แล้วก็ YouTube
Madame Channel จ้า
ค่ะพวกเราก็ยังมี Twitter TikTok แล้วก็ Instagram ด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม